ผู้จัดการสะดุ้ง พีพีเผลอหลุดปากปีหน้าอาจมีงานแสดงคู่บิวกิ้นเผยสัปดาห์หน้าทัวร์แฟนมีตสี่ที่สามประเทศ จากที่ จี ดี เอช ห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกประกาศอัปเดตความคืบหน้าภาพยนตร์โปรเจกต์ดี Working Title ว่าจะเริ่มเปิดกล้องอีกครั้งในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ พร้อมเปิดตัวนักร้องหนุ่ม เจฟซาเตอร์ มาแทน พีพีกฤษฏ์ที่ถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้ เนื่องจากเหตุผลบางประการ หนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาที สามนาฬิกาห้านาที ล่าสุด พีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ล่าสุด น้ำแร่เพอร่า และได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ ต้นสังกัดภาพยนตร์โปรเจกต์ดีออกประกาศเป็นทางการ ว่าเตรียมเดินหน้าโปรเจกต์และประกาศรายชื่อนักแสดงคนใหม่ พร้อมกับหลุดปากว่าเตรียมมีผลงานแสดงคู่กับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ปีหน้า โปรเจกต์ดีมีประกาศทีมนักแสดงชุดใหม่ออกมาแล้วรับรู้พร้อมกับพี่ๆทุกคนอาจจะรู้ก่อนหน้าหนึ่งวันเพราะทาง จี ดี เอช มีการส่งมาให้ทางทีมดูว่าเราโอเคไหม คิดอะไรหรือเปล่าเราโอครับทราบไม่มีอะไร มีการให้ทาง พี พี recheck ทาง จี ดี เอช recheck ว่าจะมีประกาศนี้โอเคหรือเปล่า พอเห็นประกาศก็ ทุกคนคงอยากให้ผลงานตรงนี้ออกมาดีที่สุดแหละครับ พี พี เข้าใจทุกฝ่าย และขอให้เป็นโปรเจกต์ที่ดีของทุกคนแล้วกันครับ พี พี ยังมีโอกาสทำงานแสดงไหมคนรออยู่ ผู้จัดการไม่ให้รับไง ชี้ไปทางบี คนนี้ด้วย ชี้ไปทางหวานเจี๊ยบ พี่หวานไม่ให้รับ พี่หวานห่วงมาก ยังไง ไม่ใช่ใช่ยิ้ม จริงๆมีติดต่อมาคิดว่าเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่า สมมุติว่าเรามีจังหวะจริงๆ ถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งสิ่งนี้ก็อยากไปทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดด้วย ถามว่ามีติดต่อมาไหมก็มีนะ แต่รอเราสรุปกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็จะประกาศทาง Official ของทางโซเชียลมีเดียครับ แสดงว่ามีโอกาสรับงานแสดง ใช่ครับ อาจจะปีหน้า พูดแล้วนะงานคู่ด้วย ว้าว พูดไปก่อนงานคู่มีอยู่แล้วตลอด คนรอบข้างสะดุ้งหมดแล้วนะ ก็ทำงานกับเขาตลอดอยู่แล้ว ปีหน้าจะได้เห็นในสิ่งที่แฟนๆอยากเห็น จำไม่ได้แล้วพี่เมื่อกี้มีคนเข้าสิง ยิ่ง แต่เดี๋ยวมีแฟนมีทัวร์หลายประเทศเลย ก็จะมีงานวันที่สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ กันยายนที่โตเกียวโอซาก้าโซลมะนิลาก็จะตะลุยทัวร์กันนี้แหละ โดบสุดๆเลยไหมทีจะสวดนไม้ก่อนนอนทุกวันดื่มน้ำเยอะๆน้ำแร่เพอร่า โชว์บนเวทีนางงามหลายคนบอกว่าเข้ารอบสี่คนสุดท้าย ขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนแล้วกันครับ ที่ไม่ด่าพีเยอะให้ความเอ็นดูกับเรา มีความกังวล กังวลนิดนึงเวทีนี้มีแต่คนสวยมากเลยก็กลัวนิดนึง แต่เราก็พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุด พอไปยืนตรงนั้นก็ไม่จมนะไม่จริงหรือเปล่าก็ดีใจครับ ที่แฟนๆนางงามทุกคนเอ็นดูพี โฟกัสที่ราคาชุดด้วยเรือนแสน จำไม่ได้อีกแล้ว ยิ้ม ชุดนี้จริงๆ ตั้งใจหามาจริงๆ ให้พี่สไตลิสต์บินไปฮ่องกงก็ไปเอาชุดนี้มา แล้วจริงๆ ชุดนี้ตัดตรงนั้นเลยชุดมาเป็นเดรสใช่ไหมเราก็ทำการตัดเฉียง แก้กันก่อนหน้างานเลยครึ่งวันครับ